ครับ
หนูชื่ออะไร
น้องเขครับ
ชื่อไม้ด้วย
ชื่ออะไรครับ
น้องด้วยครับน้องเขครับ
น้องเข็มอายุเท่าไหร่ครับ
ผมตัวเสียงดัง ผมผมเสียงดัง
วันนี้น้องเข็มจะมาร้องเพลงอะไร
น้องเขครับพูดจริง
ปาปุญจินไหนร้องสิ
เอาร้อง
ยังเสียง เพลงของเพลงเง ชาเอ็ม เซ
โอ้เก่งมากเลยตบมือให้หน่อย
เก่งมากเลย เอาเพลงต่อไปเพลงอะไร
เพลงบาบูจิ
อ้าวร้อง
ให้ปาปุญจินอ่ะ
พลิก
เรื่องเรื่องพิงนา พิงสัง เฮงเย ซาอิน เซ
อ่าเพลงต่อไปเพลงเจ้าแม่กวนอิม
ซิปุ๊บปุ๊บ ซิซิซิปุ๊บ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 
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยลูก
ปุ๊บปุ๊บ เงี้ยเงี้ยเงี้ยโอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า
มองกล้อง
เออเก่งมากเลยตบมือให้หน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเข็มนับหนึ่งถึงสิบได้หรือยังครับ
เยี่ยม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
เอานับ
one two three ล่ะ
one two three four five six seven eight nine ten
โอ้โห
อืมอ่ะเปียโนสีอะไรครับ
น้องสีดำหนึ่ง
เปียโนสีอะไร
แม่นอง
สีเหลือง
สีเหลือง
เหลืองภาษาอังกฤษบอกว่า
yellow.
yellow เก่งมาก
Yellow.